ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาถ่าย Vlog One Day with me นะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ถ่ายไปเรื่อยนั่นแหละเพื่อนๆ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะแบบรกๆนิดนึงนะคะ ก็อย่าถือสากันเลยนะคะ เพราะว่าที่สั่งชั้นวางของไปอะไรใด ๆ ก็คือยังไม่ได้มาส่งนะคะ มันก็สภาพจะเป็นประมาณนี้นะคะ
小布丁，จ๊ะเอ๋ เขาชื่อน้องพุดดิ้งนะคะ ภาษาจีนชื่อเฉียวพุดดิ้งนะคะ <laughs> ตัวเนี้ยเขาชอบออกมาเล่นมากเลย ชอบออกมาเดินเล่น <laughs> ถ้าไม่ให้ออกมาเขาก็จะกัดกรง
สั่งเซเว่นมานะคะ หาอะไรกินง่ายๆก่อนออกไปข้างนอกนะคะ เรากำลังคิดว่าเราจะตัดหน้ามาดีไหม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มยาวนิดนึงอะเราจะตัดออกนิดนึง เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน เออ แบบนี้แหละ แบบสั้นๆ รู้สึกว่าหน้าม้าแบบมันจะยาวไวมากเลยอะเพื่อนๆ อาหารเช้าวันนี้นะคะ เอาดีๆก็คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบกินนะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองราคา สามสิบห้า บาทนะคะ อันนี้คือชอบมากอร่อยมากๆ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ จะบอกว่าน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆ ก็คือสั่งจาก Shopee นะคะ เป็นร้านที่ส่งจากเวียดนามนะคะ ก็คือเขาจะเป็นชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงแยกแบบนี้ให้นะคะ แล้วเขาเนี่ยมีซับในให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคือน่ารักมากๆเดี๋ยวเราจะต้องออกไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ ก็มันจะมี part แบบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอส่งการบ้านนะคะ เราก็เลยเตรียมชุดไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ <laughs> เผื่อแบบเผื่อแบบอยากเปลี่ยนชุดอะเนาะ ก็เลยเตรียมไปก่อน เรากำลังเดินไปหาเพื่อนนะคะ เรานัดกับเพื่อนไว้ที่มี่เฉียนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกลุ่มกัน จะบอกว่าอากาศวันนี้คือร้อนมาก ถึงมันจะมีลมก็เถอะนะ
อืม สั่งมาใหม่ก็ใส่ถุง
请你转告他，转告转告他。
เหลืองหน้าปิด
ปิดปิดอันนี้ เออพอแสงเหลืองนั่นเสร็จแล้วก็ปิด
นั่นนี่ฝั่งนี้ด้วย
ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ใส่เป็นชุดคาร์ดิแกนนะคะ แล้วก็ชุดเดรสนะคะ เพราะว่าเราอะรับบทเป็นจงจิงหลีนะคะ ก็จะต้องแต่งตัวให้เหมือนจงจิงหลีนิดนึง เพราะว่าชุดที่แต่งออกจากบ้านอะมันมันเหมือนชุดแดนเซอร์เลยก็เลยมาเปลี่ยนนะคะ ถ่ายแบบวิกตอเรียนะคะ
ฮัลโหลทุกคนตื่นแล้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย ก็คือเมื่อวานอะกว่าจะถ่ายงานกลุ่มเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วถึงบ้านก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่าย vlog อีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นคลิปมันจะแบบสั้นเกินไปก็เลยแบบเออถ่ายเพิ่มก็ได้ <laughs> วันนี้พัสดุมาส่งสองชิ้นนะคะ เป็นโฟมอาบน้ำแห้งนะคะของแฮมสเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบที่พ่นทำความสะอาดอะเออไม่รู้เรียกอะไรอะที่แบบว่าพ่นกำจัดฝุ่นอะเพื่อนๆกลิ่นแบบสมุนไพรสมุนไพรอะเพื่อนๆคนไหนเคยใช้บ้าง ไม่รู้ว่าดีไหมอันเนี้ยใครเคยใช้บ้างบอกหน่อยนะ <laughs> เอาไปพ่นเตียงนอนนะคะ อันนี้เป็นโฟมอาบน้ำนะคะของสัตว์เล็ก เช่นกระต่ายแฮมสเตอร์นะกระต่ายมันคือสัตว์เล็กหรือเปล่า <laughs> นี่ทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่เคยใช้นะ แต่ว่าเห็นมันแบบน่ารักดี แล้วก็คนรีวิวเยอะด้วย ก็เลยซื้อมา <laughs> 来，我帮你擦擦。
มาซื้อผักที่แมคโครนะคะ ซื้อไปเก็บตุนไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าที่บ้านคือแบบโล่งมากๆเลย ไม่มีผักไม่มีอาหารอะไรใด ๆ เลยนะคะเพื่อนๆ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็ว่างนะคะ ก็เลยทำอาหารกินเองนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแบบเปิดในแอปสั่งอาหารก็แบบไม่รู้จะกินอะไรเนาะถ้าเราทำกินเองก็แบบในตู้เย็นมีอะไรเราก็ทำมานั้นกินเลยก็คือแบบง่ายมาก จริงๆเราก็ทำไม่เป็นนะเราก็แบบทำไปมั่วๆนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็กินได้เองอืม好像วันนี้ทำเป็นผัดกะหล่ำปีทอดน้ำปลานะคะ
เธอคือฉันผัดไข่แต่คือสภาพแบบ ไม่ไหวอะเพื่อน
ทุกคนเมื่อกี้เราก็เพิ่งไปกินข้าวอาบน้ำเสร็จนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เอาจริงๆวันนี้กว่าจะตื่นก็คือเที่ยงแล้วนะ ก็คงแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายอะเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย